สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศสบายๆครับ โอ้ยเนาะ อ่อนซ้อน ปานเพิ่นดูดขึ้นดูดเป็น พู้นนะพี่น้อง โอ้ เอาเต็มที่เลย เอา จวดจวดจวด หมดกล่องแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่นคือจั่งเพิ่นดูดขึ้นดูดเป็นแหมเพิ่น เอาเต็มที่เลย ช่วงบ่ายนี่นะครับ เนสต้าน้อยๆ มาคอยคุณแม่ อยู่ห้างคือเก่า เอาอีหลีติลูก โอ้ย คือสิดูดขึ้นแซ่บแท้น้อ บ่ต้องดราม่านะครับ บ่ได้ให้เพิ่นดูดนะครับ มันหมดแล้วนะครับ เพิ่นเล่นนะ เล่นดูด ดูดเล่นว่าซั่นเถาะ อ้าว แซ่บบ่ครับ ดูดไปนำจ่มไปพร้อม ยามใดสิเปิดการ์ตูนให้หนูเบิ่ง ถ้าเบิ่งการ์ตูนอยู่เดะนี่ อ้าว โอ้ วันนี้ใส่ชุดสวยด้วยนะครับ มากับน้ำดื่มบุญมาทีวีเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ บรรยากาศยามบ่ายพี่น้องครับ ทักทายไปหมดซุหม่องซุบ่อนครับ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชม กดไลค์กด Subscribe นำแหน่กับเนสต้าพาเพลิน แต่ละมื้อแต่ละเว็นครับ โอ้ ดูดเต็มที่เลย ครับ โอ้ย เพิ่นน่ะเสียง ปานดูดขึ้น ปานมีนมเนาะ อ้าว ให้เพิ่นเล่นครับ เพื่อผ่อนคลาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย โอ้ย แนมหน้า แนมหน้าพ้อจั่งซั้นเนาะ เอาครับ พ้อกันวันละนิดจิตแจ่มใสครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ